เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ ในโถงฮีโร่นั้นเพื่อนนะนะครับหลายๆคนก็ยังไม่ได้เลือกจักแสงนะครับ ทีเนี้ย ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเนาะ rune ช่วงแรกอ่ะอาจจะยังไม่ สามารถทำได้แบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวคุณเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าประมาณสักเดือนหนึ่งอ่ะเออหลายๆคนอาจจะทำได้นะหรืออาจจะทำได้ดีกว่าผมด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็ยังคงเป็นนะครับจักแสงนะในกิจกรรมนะครับนี่เลยเพื่อนๆ โถงฮีโร่นะครับนี่เนาะนี่นะครับผมใครที่ยังไม่ได้เลือกนะ ในรอบนี้เนาะตอนนี้เปิดไปสองสัปดาห์แล้วนะอันนี้คือสัปดาห์แรกผมเลือกตัวที่ผมยังไม่มีเนาะสัปดาห์ที่สองเนี่ยบูมน้ำนะครับผมเลือกมา up skill นะอันนี้เพื่อนๆอาจจะไปเลือกแสงมืดที่ยังไม่มีก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยนะก็แนะนำนะครับเป็นตัวนี้เลยเพื่อนๆนะ จักแสงทุกคนนะนี่ครับบอกเลยว่าโคตรดีฮะเราสามารถเลือกได้ด้วยนะนะครับ ถามว่ามันดียังไงพี่ทำไมผมต้องเลือกนะครับ ในกรณีที่คุณอยากทำทีมฟาร์มนะครับผมนะในส่วนของ มังกรนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณนะครับอยากจะใช้ทีมนี้โอ้โหผมบอกเลยนะว่า คือคุณต้องฟาร์ม rune มาประมาณหนึ่งนะถึงจะสามารถแบบว่าฟาร์มทีมนี้แล้วจบ damage ได้นะครับแบบว่าประมาณยี่สิบกว่าวิเนาะ ไอ ดี ผมนะครับ จบประมาณยี่สิบสามวินะแต่ทีเนี้ยต้องบอกว่า มันกิน rune ค่อนข้างเยอะนะใน monster แต่ละตัวเนาะแต่ถ้าเกิดว่านะครับคุณใช้ทีมที่เป็นนี่เลยนะเซตนี้เลยเพื่อนๆนะเซตล่างสุดเลยนะนะครับแวมไฟคาวเกิลนะครับแล้วก็จากบูมนะครับเซตเนี้ยนะครับบอกเลยว่า ไม่ถึงนาทีนะเราก็ทำ rune ง่ายด้วยครับเดี๋ยวค่อยขยับไปเรื่อยๆเนาะนะครับโดย monster ที่เราจะใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็นแวมไฟสาย damage นะทุกคนนะมาเดี๋ยวผมเปิด rune ให้ดูทีละเม็ดนะครับเนาะ เผื่อหลายๆคนอยากจะดู stat rune ข้างในด้วยนะครับ อ่ะก็จะเน้นนะ attack อันนี้คือเน้น damage ไปเลยนะแบบว่ามี crit rate attack นะครับ crit damage เนาะนะครับเน้นสาย attack แบบเต็มสูบเต็มพลังนะครับ speed ไม่ต้องไวมากเพราะว่าเราจะเอามันออกทีหลังสุดเพื่อที่จะเร่งเกจเพื่อนนะครับ ให้วนกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เอ่อ monster ของเราในแต่ละตัวเนี่ยได้ใช้ skill ออกไปแล้วเนาะนะครับผม อันนี้ artifact ก็ใส่เป็น attack นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ใส่พวก damage ใส่ธาตุน้ำบวกหรือว่า damage แรงตาม attack นะเพื่อนๆนะนะครับนี่ ประมาณนี้เลยแวมไฟนะแต่ว่าแวมไฟผมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แวมไฟที่สวยที่สุดเนาะ ก็เน้นทำเป็น damage นะครับแล้วก็ต่อมาคาวเกิลนะครับคาวเกิลเนี่ย speed นะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะทุกคนนะขั้นต่ำหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับถ้าสามไฟได้จะดีมากแต่ว่า rune ผมมันไม่พอทุกคนนะถ้าเกิดใครใส่สามไฟที่คาวเกิลได้แล้วก็ speed หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสองเนี่ย แต่ว่าไม่ต้องเกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะ นะครับ มันจะค่อนข้างที่เรียกว่าแรงเนี่ยนะเออถ้าเกิดว่า ถามว่าพี่ไม่ crit damage ได้ไหมได้นะ ใส่เป็น attack นะครับ แล้วก็ attack ก็ได้ หรือว่าจะเป็น attack ออฟลองแม่นยำก็ได้นะครับเนาะ ก็มีแม่นนิดนึงนะครับ หรือใครแม่นไม่พอเนี่ยก็ไปเอาแม่นจาก artifact นะ เออแบบว่า skill สอง skill หนึ่งแม่นนะครับ ก็จะช่วยได้เนาะ อันนี้เป็น Cowgirl ผมนะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ไฟไฟนะทุกคนนะ speed สักร้อยสี่สิบสวยเลยครับ ต่อมาครับผมนะ เอ่อในส่วนของ จากน้ำนะครับ จากน้ำเนี่ยทำ rune ได้สองแบบนะทุกคนนะ อันดับแรกเลยเนี่ยเน้น crit เยอะๆนะครับเนาะ crit สักแปดสิบห้าบวกนะ หรือขั้นต่ำขอแปดสิบห้านะครับ ก็เป็น rune ดาบนะเพื่อนๆนะแบบนี้ได้เลย หรือจะเป็นโทสะก็ได้นะครับเนาะ หรือจะเป็นนะครับ rune ตัว A แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน rune พิฆาตนะครับ ได้หมดเลยนะขอแรงๆนะครับ ของผมเนี่ยก็ทำมาแบบแรงแบบสะใจเลยเพื่อนๆนะ attack สองพัน นะครับ ถ้า crit damage สองร้อยได้จะดีมากเนาะนะครับ แต่ว่า rune มันไม่ถึงนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็น rune เห็นไหมบางเม็ดร้อยสิบเก้าเองนะ ถ้าเกิดค่าคะแนน rune มันสูงๆอ่ะเออถ้าเกิดค่าคะแนนสักประมาณร้อยแปดสิบบวกนะผมว่า damage ได้เลยนะเพื่อนๆนะ นะครับ artifact ก็ใส่เป็น attack นะครับผมเนาะแล้วก็เป็นไปได้นะคือ damage แรงๆเลยนะทุกคนนะ อันนี้นะครับเป็นจักรแสงนะออกตัวแรกนะครับ เอ่อข้อดีของจักรแสงเนี่ยก็คือสามารถตีหมู่ได้เนาะแล้วก็ stun นะครับแล้วก็พาบูมน้ำไปตีด้วยเนาะฉะนั้นเนี่ย speed เราอาจจะทำเป็น rune swift ก็ได้ครับหรือจะใส่เป็น rune ตัว A attack ก็ได้เนาะแต่ผมอยากได้ speed ด้วยไงเออผมก็เลยใส่เป็น rune swift นะครับ artifact เนี่ยอาจจะใส่เป็น attack ก็ได้นะเพื่อนๆนะมันจะได้เพิ่มความแรงขึ้นไปอีกเนาะแต่ผมกลัวมันบางเกินไปนะเออผมก็เลยใส่เป็นเลือดให้มันนะ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นบูมน้ำนะครับบูมน้ำเนี่ยก็คือ damage หนักๆไปเลยเหมือนกันเนาะก็ เป็นโทสะนะครับอันนี้ผมก็ใส่ rune ที่เท่าที่ผมพอจะมีนะเพื่อนๆนะมันอาจจะไม่ใช่ rune ที่แบบว่า เร็วมากแรงมากนะครับอืม เดี๋ยวลองดูหน่อยบวกอะไรได้บ้างเออบวก speed ไปสักนิดนึงอะ defense จริงๆก็ไม่ได้ใช้เนาะเออแต่ก็บวกไปนั่นแหละนะครับของมันมีแล้วมันก็ต้องมีแหละนะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะเนี่ยนะครับบางเม็ดก็ยังไม่ได้บวกเป็น rune โบราณก็มีนะครับ artifact ก็เป็น attack นะเพื่อนๆนะครับ damage แรงตาม attack ไปเลยนะครับถ้าเกิดใครมี flag เนาะป่ะเดี๋ยวไปดูการฟาร์มกันครับว่า เวลาฟาร์มเนี่ย ใช้ประมาณไหนเนาะเขาเกิลยิงเกาะแตกนะครับผม ถามว่าทำไมเขาเกิลต้องทำ speed สูงนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่เป็น rune extra turn เนาะ เราต้องการให้เขาเกิลของเราเนี่ยสามารถวน turn ทันด้วยจากการที่ยิงออกไปแล้วฝั่งตรงข้ามติด slow แล้วก็มีแวมไฟคอยเร่งเกจนะครับให้เกจมันขึ้นมาทันแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะครับ ถ้าใส่ไฟได้จะดีมากนะครับเขาเกิลสามไฟ จะได้แรงแบบสะเดาเลยทุกคนเออนะแต่อันนี้เรียกว่า damage แบบ อาจจะขาดไปนิดนึงเห็นไหมเนี่ยมันอาจจะแบบจังหวะที่มันจะลากสุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต้องลากนะครับ นี่เห็นไหมครึ่งหลอดแล้วเพื่อนๆนะ slow ไปนะครับ แล้วก็ damage ครับผม พยายามอัด damage ให้แรงๆไปเลยเพื่อนๆนะครับอ่ะผมคุ้มกันมาเล่นเกตมานะครับคาวเกิลมันจะลบพอดีนะครับ นี่ เป็นไงบ้างเพื่อนๆทีมนี้ เรียกว่าใครที่ rune ไม่ถึงไปทำทีมเรียมก็ทีมนี้ก็ได้เนาะนะครับ นี่ห้าสิบกว่าวิเท่าที่ผมลองที่แรกอะถ้าเกิด damage มันถึงๆนะทุกคนนะประมาณ แพ็คเด้งน่าซื้อจริงๆเลย <laughs> แพ็คมันก็เด้งมาซะเหลือเกินนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวลองไปฟาร์มต่อเนื่องดูเนาะนะครับ ไปดูผลงานของ น้อง อันนี้เกาะแตกไม่ติดนะครับผม แต่ผมว่าใครที่แบบว่ายังทำทีมฟาร์มเร็วไม่ได้เนาะนะครับทีมเนี้ยค่อนข้างโอเคเลยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเพื่อนๆแล้ว monster กิน rune ไม่เยอะด้วยนะครับเนาะเพราะว่าบางตัวในใส่ swift ได้นะครับใส่ในส่วนของ rune attack ได้เป็นตัวใส่โทสะนะครับแล้วก็อีกตัวในไฟเนาะ แล้วก็ค่อยๆฟาร์มค่อยๆค่อยๆฟาร์มค่อยๆ craft มาเปลี่ยนนะสำหรับคาวเกิลนะถ้าเกิดว่าใครใช้ทีมนี้นะครับ นี่ครับผม เป็นไงเพื่อน damage หนักๆฮะ ถ้าทำ crit dam เยอะๆ attack เยอะๆได้ยิ่งดีเพื่อนๆนี่ครับผมแล้วก็ฟาดเข้าไปนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ลบนะครับเราก็สามารถทำ damage ได้แรงทัน ที่ปีกนะครับถึงปีกมันจะมี damage damage แรงนะมังกรก็ไม่ไหวนะโดน damage ทะลุปีกเข้าไปเนี่ยนะครับผม เออก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่าทีมฟาร์มยังไม่พร้อมนะครับ ผมก็ลองเอามาเป็นอีกไอเดียเป็นอีกแนวทางหนึ่งให้กับเพื่อนๆนะครับโดยที่ใช้ทีมจากบูมนะครับผม เนาะจากแสงของเราเนี่ยเป็นนางเอกเลยนะในคลิปนี้เนาะ นี่ฮะยิงเข้าไป damage แบบแรงๆฮะ ดูสามารถทำแรงกว่านี้ได้นะทุกคนนะมันก็จะเคลียร์ wave ได้ค่อนข้างไวเนาะ เนี่ยครับเลี้ยง speed เอาแค่ คาวเกิลต่อด้วยจักแสงนะครับเท่านั้นแหละ บอกเลยว่า ฟาร์มนะครับชิวๆเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยผมเห็นนะเออแบบพยายามจะทำทีมไวนะครับไปทำทีม เหลี่ยมเนาะนะฮะแล้วบางคนยังไม่มีเหลี่ยมด้วยเออคุณก็เลือก monster สี่ดาวเนี่ยแหละไปฟาร์มก่อนนะครับในช่วงแรก เรียกว่าไม่ช่วงแรก <laughs> ช่วงกลางๆนะเออผมว่าประมาณเหมาะกับไอดีกลางๆหรือว่าใครที่แบบ ดูอาจจะยังไม่แน่นนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยอาจจะใช้เป็นผู้เล่นใหม่จะใช้เป็นกิฟฟอนเนาะ นี่ครับเท่าที่ลองมาเนี่ยก็ค่อนข้างชัวร์นะเพื่อนๆนะไม่ ไม่มี fail ไม่มีอะไรเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่ อี เอ็กซ์ ก็เถอะนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะไปลอง craft rune กันนะว่าถ้าเกิดว่า เราเนี่ยนะครับมา craft rune เนี่ย เพื่อที่จะหา rune ไฟสวยๆเนี่ยนะครับมันจะมีบ้างไหมเนาะ แล้วก็ใครที่แบบว่าโอ้โหพี่ ผมไม่รู้จะไปหาหินจากไหนเนี่ยนี่เลยทุกคนนะครับเห็นอันนี้ไหม craft ได้ยี่สิบห้าเม็ดนะอย่างที่ผมบอกไว้นะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า โคตรคุ้มอันเนี้ยเออจริงๆคุณซื้อไปเถอะ หนึ่งร้อยนะฮะหนึ่งร้อยเพชรอ่ะคุณยังไงก็ไม่สามารถที่จะฟาร์ม rune นะครับ ได้ใช้งานได้เยอะนะ เอามา craft เนี่ยบางทีเจอของดีกว่าอีกฮะ อันนี้ผมจะเลือกที่มันมี speed มี attack แล้วนะทุกคนวันนี้ถือว่าลองได้ลองอยู่นะ ถ้าลง speed เยอะๆก็เอาไปบวกโอ้โหขอ speed แม่งลงนะ defense จะบ้าตายอ่ะอันนี้สวยเลยทุกคน บวกสิบสองไป ค่าถือว่ามาดีอยู่นะแต่ว่า speed ลงต่ำไปหน่อยนะถ้า ได้ speed สักหน่อยเนี่ยแจ่มเลยแต่ว่าได้ใช้อยู่ในเม็ดนี้นะดูดินะครับเนี่ยบวกได้ บวกได้อยู่นะอืม เห็นไหมนะครับ ขอ speed กับแม่นไป เออนะฮะไม่เอาอันนี้ เนี่ย นะครับเห็นไหมหนึ่งร้อยของเราในการ craft นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวแปลงให้พีดิบออกนะใส่ speed ไปก็ได้ครับเนาะไว้ใส่ตัวประเภทตัวลงดันนะให้มันมี rune ไฟเนาะไว้คอยช่วย boost damage นะครับโอ้โหนี่ผม craft มานี่ผมก็ได้หลายเม็ดเหมือนกันนะเนี่ยไอ้สักรอบไหม นะไอ้สักรอบนึงนะครับเดี๋ยว rune ผมเต็มไม่ใช่เหรอ <laughs> อยากได้ช่องหกนะช่องหกไม่ออกเลยนะครับ อืม แล้วก็ใครที่ซื้อ rune ประเภทนี้มา craft นะคุณสามารถนะครับเก็บ rune เนี่ยไว้ทำ ทีม บี เจ ได้ด้วยนะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า มีจะคุ้มกับคุ้มฮะเพื่อนๆไม่คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับอืม อ่ะ ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของการนะครับหา rune ไฟ นะครับนี่เป็นไงบ้างอันนี้ผมขายแล้วกัน บวกลงมาผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี เนี่ยเวลาประมาณห้าสิบกว่าวินะคนนะ ไม่ถึงนาทีครับเรียกว่าเหมาะกับบ้านกลางๆมากใครจะทำ rune แบบนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เสริมหินก็ต้องไปฟาร์มสามหัวด้วยนะสามหัวช่วงแรกถ้ามันไม่ไหวนะครับแนะนำว่าฟาร์ม บี สี่ ไปก่อนนะ บี สี่ ก็ drop ของถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวจบตานี้เนาะเดี๋ยวผมจะไปลองทีม ทีมในตำนานแล้วกันนะเรียกว่าทีมไวให้เพื่อนๆดูกันรอบนึงแล้วกันเนาะก่อนจากกันไปนะครับเพื่อว่า จะได้เป็นแนวทางเนาะเผื่อใครจะทำ rune นะครับ คือถ้าคุณมอนคุณถึง rune skill คุณเต็มนะแล้วก็ rune เต็มนะครับผมว่าทำได้นะ เพราะหลายๆคนตอนนี้ก็กำลังจะเลือกเลียมอยู่นะเออนะเลียมดีไหมนะ เลียมมาฟาร์มมังกรนะครับแต่ของผมเนี่ย rune มันก็ไม่ได้แรงมากนะเพื่อนๆอยากได้ rune แบบแรงๆแล้วกันเดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่า นั่ง craft หรือนั่งฟาร์มเนโคเหมือนกันนะครับเห็นไหมอันนี้ขนาดมีปีกนะโอ้โหมังกรตายคาปีกเลยทุกคนเรียบร้อยครับเพื่อนๆ อ่ะเป็นไงห้าสิบกว่าวินะครับ อย่างที่บอกแหละมันเร็วกว่านี้ได้นะถ้าเกิดว่า rune เราเนี่ยแน่นๆเนาะ ไปเดี๋ยวผมจะไปลองทีมโนหนึ่งให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ครับทีมโนหนึ่ง ก็จะเป็นขอดูรูนก่อนนะว่าถูกหรือเปล่าเนาะนะครับ อ่า ไพ่น้ำ จักไฟนะฮะ จักไฟผมอยากได้คีย์เพิ่มอีกเหมือนกันนะแล้วก็นกน้ำเนาะ นี่ครับแล้วก็เรียมนะครับผมนะอยากได้เรียมแรงๆเหมือนกันแต่ว่าได้เท่านี้แหละอ่ะ เดี๋ยวไปดูการทำงานของทีมนี้กันบ้างเพื่อนๆนะอันนี้แถมให้นะครับ ใครอยากดูรีวิวอันนี้ก็ คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะเดี๋ยวผมมารีวิวให้นะครับในคลิปต่อๆไปหรือคลิปหน้านะครับผม ไพ่น้ำผมไม่ได้แรงมากนะผมเอาไว้ฟาร์มโกเลมด้วยนะครับเอาไว้แค่แบบว่าสาบตาย ถ้าคามิเนซึโกะนะ skill เต็มอาจจะดีมากเพราะว่าจังหวะที่โดดรอบสองเนี่ย อันนี้มัน skill เอ ไอ ไม่ยอม skill สามนะครับมันก็เลย เป็นแบบนี้นะฮะจริงๆมันควรจะ skill สามนะครับ แต่มันไม่ skill อืมแล้วก็เกาะไม่แตกด้วยทุกคน เนี่ยอันนี้ก็คือปัญหาหนึ่ง นะครับที่แบบว่ามันฟาร์มแล้วมันจบไม่ไวเนาะเนี่ยคือดูแบบว่า บางที เอ ไอ เออเออนะเนี่ยสามสิบเก้าวิเนาะนะครับก็ แต่อันนี้มันจะกิน rune ฝ่าเมื่อตะกี้เนาะนะครับ อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะเพื่อนนะใครอยากดูทีมเรียมนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ